อ่าเดี๋ยววันนี้แคมป์เราจะมีเพื่อนกลับไปแล้วอีกสองคน ปื้มกับไฮคิวเออกับ นครราชสีมากับสุราษฎร์ เดี๋ยวร้องเพลงส่งเพื่อนกันหน่อย
เกาะสมุยวะ
ที่เดียวกันลูก
ที่เดียวกัน อ่าอร่อย
วันคืนที่เนิ่นนาน มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผันอ่าหันหน้ามองเพื่อนหน่อยมองเพื่อนหน่อย นู่นทางหลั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 งนู่น
ไม่มีวันเปลี่ยนแปล
เออเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป อ่าเพื่อนเราจะกลับแล้ว คงอีกนานน่ะจะได้เจอกันน่ะ แต่ไม่แน่วันหนึ่งก็เราก็เจอกันในสนามบอลได้เนี่ย เจอกันก็ ทักทายกัน เคยร่วมแคมป์เดียวกันมา ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน
ไม่มี
ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี
จะมี
เราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเร จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
จาก
วันนี้ จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากนี้เราจะมีนาย เพื่อนกลางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ไม่นั้นน้องไปเปิดเพลงจังนะ
อ่ามา ไหนพี่ชายเปิดเพลงอะไรอีก
บาปอันนี้เองอันนี้แบบว่า
เอออวยเลย อ่ามา
แล้วร้องอันนี้เอง
มาอวยพรเพื่อนทีละคนเร็วอวยพรเพื่อนพี่น้องอ่านี่น้องอ่าคนแรกเลยอ่ะเร็ว
ขอให้ เดินทางปลอดภัยครับขอให้
อ่ามา
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเจอกัน บ๊ายบาย
เออ
ขอให้ทั้งสองคนเล่นบอลเก่งๆตั้งใจเรียนพร้อมเป็นเด็กดีของพ่อแม่
อ่ามา
ขอให้สุขภาพแข็งแรงและได้เจอกันอีกทั้งชาตินี้และชาติหน้า เดินทางปลอดภัยนะบ๊ายบาย
เออ
ขอให้เชียร์แมนซีนะครับ
เออ
เตะบอลเก่งๆแล้วอยู่กับพ่อแม่นานๆ
อ่าพี่นาย
โชคดีโชคดีไม่ใช่ซ้อมบอลนะเป็นเด็กดี เก่งๆไวๆสู้
อ่าถ่ายคนด้วยถ่ายคนด้วย โชคดีลูกนะเออ ตั้งใจซ้อมบอลเอออนาคตได้สดใสลูกเออ
จำไว้ เพลงนี้นึกถึงป่านเลย
อ่าไปไปคนหนึ่ง
ไม่ลืม ฟังเพลงนี้นึกถึงไอ้ป่าน
อ่าไปไปไปถ่ายรูปหน่อยไปถ่ายรูปหน่อย
เอาด้วยอ่ะ